เนี่ยช่างรู้ไหม เวลาโทรไปถามเลขช่าง เลขที่ช่างกำลังเขียนให้โชคเจ้าของเขา
หายากที่สุดองค์หนึ่งของประเทศไทยนะคะ หลวงพ่อขาวเพชรกลับ สวัสดีค่ะ สาธุกันกับตั๊กอรวรรณนะคะ วันนี้พามาที่เมืองเก่าสุโขทัยค่ะ และตอนนี้นะคะ ตั๊กก็อยู่ที่วัดตระพังทองค่ะ ซึ่งเป็นวัดโบราณเก่าแก่ตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นราชธานี แต่ว่าปัจจุบันนี้ยังมีพระสงฆ์จำพรรษานะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ สายบุญสายมูหลั่งไหลมาที่นี่ค่ะ มากราบขอพรหลวงพ่อขาว ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นพระที่ไหว้แล้วนะคะ กับร้ายจะกลายเป็นดี อยู่ที่ไหนยังไงตามตักมาเลยค่ะ ที่จะพาไปไหว้ด้านในคือหลวงพ่อขาวค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ สายมูสายบุญสายศรัทธาเขาก็นิยมมาขอพรที่นี่ เพราะว่าเป็นหลวงพ่อที่เรียกว่าหายากที่สุดองค์หนึ่งของประเทศไทยนะคะ หลวงพ่อขาวเพชรกลับสะดุ้งกลับตลอด
หลวงพ่อขาวเพชรกลับสะดุ้งกลับตลอด เชื่อว่าพุทธานุภาพพลานุภาพจะทำให้กับร้ายกลายเป็นดีทวีสุข นี่คือคำอธิบายที่เขียนไว้ด้านหน้าค่ะ แต่ว่าองค์หลวงพ่อขาวโบราณจะอยู่ด้านในพระอุโบสถวัดตระพังทองค่ะ ซึ่งวัดตระพังทองสร้างขึ้นเมื่อประมาณพ.ศ. 1826 ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช นอกจากนี้มีรอยพระพุทธบาทจำลองสมัยสุโขทัยจำหลักลวดลายมงคล108สลักบนศิลาเป็นรอยพระพุทธบาทเบื้องขวาซึ่งพระมหาธรรมราชาลิไทยให้ทรงจำลองมาจากประเทศศรีลังกาค่ะเมื่อประมาณปีพ.ศ. 1902 แล้วนำไปประดิษฐานไว้ที่เขาพระบาทใหญ่อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองเก่าก่อนจะมีการอัญเชิญมายังวัดตระพังทองค่ะ
และตรงจุดนี้นะคะก็คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของวัดตระพังทองค่ะเป็น1ใน3บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดสุโขทัยนะคะที่มีการนำน้ำในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะไปประกอบพิธีบรมราชาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะแต่ว่าตอนนี้บ่อน้ำถูกปิดไว้นะคะก็จะเปิดในช่วงพิธีสำคัญค่ะ
น้ำจากวัดตระพังทองได้รับคัดเลือกเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์และนำไปใช้ในพระราชพิธีสำคัญประกอบไปด้วยพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมัยรัชกาลที่ 6 ปี 2454 รัชกาลที่ 7 ปี 2468 รัชกาลที่ 9 ปี 2493 และพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปี 2562 และพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 วัดตระพังทองเป็นเกาะกลางน้ำและมีสระน้ำขนาดใหญ่เนื้อที่กว่า 20 ไร่ ประชาชนจึงนิยมมาให้ทานด้วยการปล่อยปลาและให้อาหารปลาค่ะ
เนื่องจากว่าวัดตระพังทองนะคะก็จะมีสระน้ำล้อมรอบวัดนะคะแล้วก็ที่เห็นก็คือชาวบ้านแล้วก็วัดเรียกว่าวังมัจฉาค่ะก็จะมีปลาธรรมชาตินะคะแหวกว่ายไปมาอยู่จำนวนมากแล้วก็ผู้คนที่มาทำบุญนะคะก็จะนิยมมาปล่อยปลาซึ่งทางวัดก็ขอความร่วมมือนะคะว่างดปล่อยปลาดุกค่ะเพราะว่าปลาดุกเนี่ยจะลงไปกินปลาเล็กปลาน้อยทำให้สูญพันธุ์ก็เลยมีป้ายอะค่ะบอกเตือนไว้นะคะว่าโปรดสัตว์ได้บาปก็หมายความว่าถ้าเกิดเราจะทำบุญนะคะเราก็ต้องศึกษาด้วยนะคะว่าปล่อยปลาไหนลงไปในน้ำแล้วมันจะไม่ตายหรือว่ามันจะไปกินปลาตัวอื่นนะคะอย่างเช่นตรงนี้ค่ะก็มีป้ายบอกว่าโปรดสัตว์ได้บาปรู้หรือไม่ถ้าเราปล่อยปลาปล่อยสัตว์ไม่ถูกต้องหรือปล่อยเอเลี่ยนสปีชีส์ลงในน้ำนอกจากจะทำให้มันตายแล้วยังเป็นการทำลายระบบนิเวศอีกด้วยแล้วนักวิชาการสายบุญก็เตือนนะคะงดปล่อยปลาดุก เพราะว่ามันจะกระทบต่อระบบนิเวศรวมไปถึงมีป้ายด้วยนะคะว่าการปล่อยปลาชนิดไหนลงในน้ำแบบไหนซึ่งป้ายก็เขียนว่ารู้สักนิดก่อนจะคิดปล่อยปลาอย่างเช่นปลาไหลนะคะถ้าปล่อยลงในคูน้ำหนองคลองบึงแล้วก็บึงที่ค่อนข้างเป็นน้ำนิ่งอันนี้ปล่อยได้แต่ว่าถ้าปล่อยลงในน้ำสระแบบนี้อาจจะตายได้ส่วนปลาหมอนะคะก็ควรที่จะปล่อยในคูน้ำจืดหรือว่าน้ำกร่อยทั้งน้ำนิ่งแล้วก็น้ำไหลปลาดุกเนี่ยปล่อยลงในคูน้ำจืดที่อยู่ตามแม่น้ำลำคลองหนองบึงนะคะปลาในปล่อยในหนองคลองบึงปลาสวายก็ปล่อยในน้ำจืดบริเวณน้ำลึกปลาช่อนเนี่ยก็ปล่อยในน้ำจืดตามแม่น้ำลำคลองเนี่ยค่ะก็เป็นวิธีปล่อยปลาที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นแล้วนะคะสายบุญทั้งหลายที่อยากจะปล่อยปลาเพื่อเป็นการทำทานนะคะก็ต้องรู้สักนิดนะคะว่าปล่อยไปแล้วมันจะไม่ตายหรือไปทำลายระบบนิเวศเราก็จะได้บุญตามที่เราตั้งใจไว้นั่นเองค่ะ
หลังทำบุญเราจะไปกันต่อที่ชุมชนด้านในติดกับวัดซึ่งเป็นบ้านของช่างแกะสลักงานไม้ที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
และบริเวณใกล้วัดตระพังทองแล้วก็อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะก็ยังมีช่างแกะสลักนะคะเป็นงานไม้ซึ่งแกะได้สวยงามสืบทอดมารุ่นสู่รุ่นแล้วในอนาคตนะคะก็จะเปิดให้นักท่องเที่ยวค่ะมาทดลองการแกะด้วยเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ
ร้านช่างนะงานแกะสลักไม้ที่สืบทอดฝีมือช่างมาเป็นรุ่นที่ 3 ซึ่งสามารถแกะพระพุทธรูปไม้สุโขทัยได้อย่างงดงามและไม้ส่วนใหญ่ที่นำมาแกะล้วนเป็นไม้มงคลและมีคุณค่าทางจิตใจค่ะ
ส่วนใหญ่งานไม้แบบนี้ถ้ารับงานคือเขาลูกค้าจะเอา
ชิ้นงานมาให้ครับ
ไม้มาให้ ก็จะเป็นไม้เก่าของเขาที่เขารักเลยอะเนาะ
ใช่ ใช่ครับบางทีก็เป็นไม้ในบ้านอาจจะ คุณพ่อปลูกไว้อะไรเงี้ยครับอยากจะเป็นที่ระลึกอันนี้ไม้ที่อย่างตัดไปทิ้งไปมันก็เสียไปเลยใช่ไหมครับอย่างไปทำปุ๊บมาแกะสลักไว้บนหิ้งเอ้ยอันนี้ไม้พ่อปลูกไว้นะอะไรเงี้ยยังอยู่บนหิ้งยังได้กราบไหว้อะไรเงี้ย
ค่ะ อยากได้งานสวยๆแบบนี้คือ
ครับ
จะสั่งมาแกะที่บ้านหรือไปหน้างานก็ได้อะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
ยังไงบ้างคะช่างนะ
ออกต่างจังหวัดก็ได้ก็ถ้าเกิดเป็นชิ้นใหญ่ลูกค้าแบบถ้าเกิดจะ ไอการขนส่งไม้ลำบากอะไรเงี้ยให้ไปแกะที่บ้านก็ได้ที่วัดก็ได้อะไรเงี้ยครับได้หมดครับแล้วก็หรือจะแกะตามรูปแบบอะไรเงี้ยครับสามารถถ่ายรูป
ค่ะ เออ ค่ะ
แล้วก็บอกสัดส่วนหรือว่าบอกขนาดว่าจะเอา
อืม
ขนาดหน้าตัก9นิ้ว12นิ้วอะไรได้หมดครับ
นอกจากนี้ช่างนะและภรรยายังเล่าให้ฟังว่าอยู่กับงานแกะสลักไม้มงคลมาตลอดชีวิตและพบกับเรื่องราวดีๆที่เชื่อว่าไม้ให้โชค
คือเราก็ทำเกี่ยวกับเรื่องการแกะสลักพระแกะสลักของมงคลนี้เราเคยเจอเรื่องราวลี้ลับหรือเรื่องอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นบ้างไหมคะ
ถ้ากับตัวเรื่องน่ากลัวไม่มีค่ะมีแต่เรื่องโชคลาภ
อ่า
ที่ได้โดยที่แบบว่า เราเองเราก็ยังไม่ได้เชื่อ100%แต่คือจากลูกค้า
ค่ะ
อย่างที่เคยได้ยินแบบ หลายๆครั้งเลยคือลูกค้าอยู่จังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ
เขาส่งไม้เสาโบสถ์เก่า
อืม
โบราณมาให้แกะ
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าแกะให้หมดไม้ได้กี่องค์ก็ช่างขอ run number
อ่า
แล้วเขาก็ให้หนูทำหนูก็แกะไป เลข1ถึงเลข50ถึงเลข60
ค่ะ
70หนูก็แกะไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะมีเลขสั่งจองมาเขาก็จะถามว่าเนี่ยตอนนี้ช่างแกะได้กี่องค์แล้ว
เออ อืม
หนูบอกอ๋อตอนนี้ได้18องค์ค่ะ
ค่ะ
องค์นี้เป็นองค์ที่18เขาก็หนูก็บอกปกติเขาก็จะโทรมาถามเป็นรอบๆแล้วพอหลังๆปุ๊บเขาบอกว่าเนี่ยช่างรู้ไหม
เออ
เวลาโทรไปถามเลขช่างอะเลขที่ช่างกำลังแกะให้โชคเจ้าของเขา
ค่ะ อ๋อ
เขาซื้อเลขหนูก็เลยแบบจริงเหรอคะแล้วช่างได้ไหมไม่ได้ค่ะได้แต่ค่าแกะหนูก็คือได้แต่ค่าแกะพระคือเราได้งานลูกค้าก็จะเนี่ยค่ะแนวเนี้ยบางทีได้โชคได้ลาภ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อย่าง ตอนที่ช่างไปแกะไม้ตะเคียนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จากไม่เคยถูกหวยบางทีอะเขาก็ถูกลอตเตอรี่
อ๋อ
อยู่ดีๆเขาก็ถูกเฉยๆเลย
เออ
ไปกำลังแกะอยู่อะไรเงี้ยเหมือนเขาให้โชคเรา
ค่ะ
โดยที่เราแบบไม่ได้ไป
เราไม่ได้ขออะไรเลย
ใช่ เหมือนเขาเลยเข้าช่างเขาคิดเองบอกว่าอ๋อสงสัยแม่ตะเคียนน่ะให้ตังค์เรา
อ๋อ
เหมือนแบบช่วงนี้จะใช้เงินนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้ตังค์เราเกิดมาไม่เคยถูกลอตเตอรี่เลยช่างอ่ะ
ค่ะ ก็ถูก
นั่นแหละเจอรางวัลได้หลายหมื่นเลยค่ะนั้นอ่ะ
โอ
ถูกแบ้บงงๆแบบอ๋อ แม่ตะเคียนให้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดหลังๆมาก็เริ่มเชื่อเพราะว่า ตัวเขาเองอ่ะเคยเห็น เราก็ไม่รู้ว่าเราอ่ะคิดไปเองหรือเปล่าแต่พอลองซื้อ
ค่ะ
ลอง ฟังจากลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มาเล่าปุ๊บมันก็สอดคล้องกัน
ค่ะ อ๋อ
มันก็จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ค่ะอย่างพื้นที่ที่เราแก่อะบ้านของช่างเองอ่ะก็อยู่ภายในคือเป็นเมืองเก่าอ่ะสมัยก่อนก็คืออาณาจักรสุโขทัย
ใช่ค่ะ ใช
ราช่ธานีสุโขทัยเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเคย
บ้านช่างอยู่ในรั้วคูเขตคูเมืองเลย
เออ ค่ะ
เอาจริงๆคือตั้งแต่เกิดมานะคะ ทุกวันเนี้ย ก็ไม่เคยไปทำงานที่ไหนที่แบบไกลๆนะคะเหมือนเราเนี่ยทำมาหากินอยู่
ค่ะ อยู่ที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่นอกจากไปแกะงานต่างจังหวัด
ค่ะ
ก็คือเราไปรับเฉพาะเป็นบางงานแต่หลักๆเราก็อยู่บ้านตลอดไม่ได้ไปทำงานตามในกรุงเทพหรือไม่ได้ไปเลยค่ะ
ค่ะ อ่า
ก็คือแกะสลัก บางคนเขาเจอพระบางท่านมาเนี่ยพระก็จะบอกว่า
ค่ะ
ช่างรู้ไหมเนี่ยช่างน่าจะเป็นช่างเก่าหรือเปล่าช่างถึงได้อยู่ตรงนี้
เออ ค่ะ
อาจจะเป็น ที่ของช่าง
อ่า
เพราะว่าที่ที่เราอยู่อ่ะมันก็จะมีอะไรที่แบบบังเอิญบังเอิญอย่างบ้านปัจจุบันที่หนูอยู่เนี่ย
ค่ะ
ก็ได้ที่ได้บ้านมาแบบงงๆเหมือนกัน
เออ
ก็เลยคิดว่าอ๋อเราน่าจะคงอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นที่ของเรามาก่อนหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าคงเป็นช่างตั้งแต่สมัยสุโขทัยเก่าแก่แล้วก็มาอยู่ในที่ที่เดิม
<laughs> ใช่เพราะว่าช่าง เรียนช่างเชื่อม
อ๋อ
ไอ้ที่เรียนมาไม่ได้ใช้เลย
แต่มาเป็นช่างแกะไม้
ใช่ค่ะแกะสลักไม้เลย
แกะสลักไม้
อาชีพก็คือแกะสลักไม้นี่เลยค่ะที่เลี้ยงครอบครัวทุกวันเนี้ยอาชีพแกะสลักล้วนๆเลยค่ะ
หลังจากชมงานไม้แกะสลักแล้ว เราไปกันต่อที่วัดศรีชุม ในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านช่างค่ะ
และอีกหนึ่งตำนานความศักดิ์สิทธิ์ถ้าเกิดมาที่สุโขทัยพลาดไม่ได้นะคะ คือมากราบสักการะพระอาจนะ ซึ่งอยู่ที่วัดศรีชุมค่ะ แล้วก็มีตำนานเรื่องเล่ามานะคะว่าพระองค์นี้เป็นพระพูดได้ค่ะ
พระอาจนะเป็นพระพุทธรูปนั่งปางมารวิชัยองค์ใหญ่ซึ่งงดงามมากๆค่ะ นักท่องเที่ยวจะต้องเดินทางมาถ่ายรูป และเป็นที่เคารพบูชาของชาวกรุงเก่า ส่วนชาวไทยนะคะก็จะเดินทางมาไหว้ขอพร ซึ่งพระมีความหมายว่าผู้ไม่หวั่นไหว สันนิษฐานว่าวัดศรีชุมสร้างมาตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และเป็นที่ร่ำลือกันนะคะว่าเป็นพระพูดได้ เพราะมีตำนานเล่าว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ทรงยกทัพไปปราบกบฏเมืองสวรรคโลก เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้เหล่าทหาร จึงจัดพิธีเสี่ยงทาย หากรบชนะ ขอให้พระอาจนะกล่าวตอบ ก็ปรากฏว่ามีเสียงตอบมาจากองค์พระ เหล่าทหารจึงมีขวัญกำลังใจค่ะ และเมื่อไหว้พระชมอุทยานจนอิ่มใจ ในช่วงเย็นๆค่ำๆก็เดินหาของกินที่ตลาดรถใส ซึ่งมีอาหารพื้นเมืองละลานตาฝีมือของชาวเมืองเก่า อยู่ด้านหน้าวัดตระพังทอง บรรยากาศดีมากๆค่ะ ก่อนที่จะเข้านอนเตรียมตัวตื่นเช้าไปทำบุญตักบาตรที่สะพานไม้หน้าวัดตระพังทองกันค่ะ
สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ถ้าตื่นเช้าค่ะช่วง 6 โมงถึง 6 โมงครึ่งอะค่ะมาที่วัดตระพังทองนะคะ ก็จะมีกิจกรรมใส่บาตรสะพานบุญรับอรุณที่สุโขทัยซึ่งกิจกรรมแบบนี้นะคะ ที่วัดก็จัดมาอย่างยาวนานแล้วค่ะ แต่ว่านักท่องเที่ยวก็ตื่นเช้าหน่อยนะคะ เพื่อมารับพรใส่บาตรในยามเช้ากันค่ะ
ใส่บาตรสะพานบุญรับอรุณสุโขทัย พระจะเดินออกมารับบาตรราวๆ 6:30ค่ะ เป็นภาพที่สวยงามมาก มีทั้งนักท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่มารอใส่บาตรทุกเช้า และเป็นกิจของสงฆ์ที่ทำมิได้ขาดมาเนิ่นนานแล้วค่ะ เป็นการสืบทอดประเพณีอันงดงามแบบนี้ สู่สายตานักท่องเที่ยวด้วย สมกับเป็นเมืองมรดกโลกที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกอยากเดินทางมาเยือน
รุ่งอรุณแห่งความสุขก็มีความหมายว่าเมืองสุโขทัยที่มีความเจริญรุ่งเรืองด้านอารยธรรมมากว่า 700 ปี แล้วก็งดงามมาจนถึงปัจจุบันค่ะ มาสุโขทัยในครั้งนี้ก็ถือว่ามีความสุขมากๆนะคะ ได้ชมความงดงามของสถาปัตยกรรมวัดวาอาราม แล้วก็ผู้คนน่ารักค่ะ กิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ ติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางในทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของสำนักข่าวไทย หรือว่าจะติดแฮชแท็กว่าสาธุกันก็ได้ค่ะ แล้วสาธุกันสัปดาห์หน้าจะไปที่ไหนฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ แล้วเราจะไปสาธุด้วยกันค่ะ
สาธุ